สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 10 เดือนธันวาคมนะครับ 2564 บาทขอให้มีความสุขสุขสู่คนครับ คิดอะไรสมมุ่งมาตรปรารถนา มื้อนี้สิมาเล่นดนตรี มันอีหยังกันวะเมโลเดียนให้ฟังด้วยครับ กะสิ หัวมันล้านเห็นไหม <laughs> สิเว้าสิเล่นดนตรีไปถึงว่าคนหัวล้านพุ่นละมื้อนี้ <laughs> ผู้ใด ใจล้านหัวล้านบ่บางเที่ยหัวล้านมีเงินก็คือจังคุณสร้างก็ดีเด้ติ <laughs> เอาฟังเพลงครับมื้อนี้ นะ <laughs> เวลาจีบสาวตั้งแต่เป็นหนุ่มจีบสาวนี่ก็บ่มีเงินล้านก็ได้ยากในสมัยผมก็ได้ สมัยผมแต่งกันนี่ <coughs> สมัยผมแต่เป็นวัยรุ่นตอนแต่งกันแพงที่สุดนี่คือ 2,000 นี่ระดับตำบลระดับแบบว่าจังหวัดอำเภอกักๆนี่ ผู้ใดแต่งกันถึง 7-8,000 ถึงหมื่นนี่โอ้ยเว้ากันอยู่ 80 มื้อพุ่นนี่ <laughs> เว้ากันอยู่ 8 ปีพุ่นนี่สมัยผม แต่งกันครับสมัยผมนี่กับ 800-900 1,000 กว่าบาท 2,000 ขึ้นนี่ว่า 2,000 5,000 ว่าได้ดีครับเนี่ย ผู้ใดน่ะรวยอ่ะ <laughs> เอาฟังก็ฟัง <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟัง <laughs> พ่อยังโดนอยู่ หนทางยังไกล มีความสุขมากๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้